สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอหยิบยกเรื่องตำนานพระองค์สุริยะเทพนะคะในศาสนาฮินดูนะ เอ่อเมื่อสามปีที่แล้วดิฉันได้ไปพุทธคยานะคะแล้วก็เห็นพิธีเขาแตกเขาตั้งแบบประรำพิธีแบบใหญ่โตมากเลยค่ะ อยู่ตรงข้างกับ พุทธเจดีย์มหาเจดีย์ต้นโพนะคะก็เลยเดินเข้าไปดูโอ้เขาทำพิธีกันแบบ อลังการกันมากเลยค่ะก็เลยอยากจะรู้ความเป็นมาและเป็นไปว่า ศาสนาฮินดูเนี่ยเขาก็นับถือในองค์เทพสุริยะเทพนะคะ ที่ดิฉันได้ไปก็จะเห็นเขาแต่งเอ่อตั้งประรำพิธี ไปทั่วเยอะมากเลยอะค่ะเรียกว่าเดินไปตรงไหนก็จะเจอตรง ที่เขา ตั้งบูชา เป็นรูปปั้นเหมือนองค์สุริยะเทพนะคะ ก็เลยจะอาจจะหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าเพียงประวัติคร่าวๆนะคะให้พอ พอได้รู้ประวัติมากนะบ้างนะคะ ค่ะ จะเล่าเพียงประวัติคร่าวๆนะคะ แต่ถ้าอ่านชื่อผิดอะไรไปก็ขออภัยณที่นี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะในคติฮินดูนะคะพระอาทิตย์มีนามว่าพระสุริยะเป็นบุตรพระสักยะฤาษีเทพบิดรและ พระแม่อทิติเดิมมีนามว่า พระมารตันทะเป็นเทพในตระกูลเทพนะคะ พระอาทิตย์สิบสององค์ได้แก่พระวรุณ หรือพระพิรุณนะคะพระมิตระ พระอริยมัน พระภคะ พระองศา พระธาตรี พระอินทร์พระวิศวกรรม พระปัญชยะพระอังสุมาน พระปุทันและพระมารตันทะแต่เดิมพระมารตันทะมีรูป ไม่งามนะคะมารดาจึงทอดทิ้งเขาต่อมาเหล่าพี่ชายได้ขึ้นเป็นเทพแล้วได้มอบพลังให้พระมารตันทะมอบนามใหม่ ให้ว่าพระสุริยะ พระศิวะทรงแต่งตั้งให้เป็นเทพประจำดวงอาทิตย์และเป็นใหญ่ในหมู่ดาวนพเคราะห์มอบแสงสว่างแก่โลกเป็นใหญ่ในเวลากลางวันอนุเคราะห์การเกษตร พระสุริยะได้วิวากับนางสรัญญาบุตรีของพระวิศวกรรมมีบุตรด้วยกันคือพระมนูไวยวัสวัต พระยมและพระยมี แต่อยู่ไปนานวันเข้านางสรัญญาก็ไม่อาจทนทานต่อแสงสุริยะได้ นางจึงได้สร้างร่างจำแลงจากเงาชื่อว่านางฉายา ให้นางฉายาอยู่กินกับพระสุริยะจนให้กำเนิดบุตรได้แก่ พระสุวรรณีมนูน พระสนิหรือพระเสาร์ พระนางตัปปตรี และพระนางภัทรา ส่วนนางสรัญญาได้หนีไปหาพระวิษณุกรรม แต่พระวิษณุกรรมกล่าวว่าการที่หญิงที่วิวาแล้วจะกลับมาอยู่กับบิดาเป็นการผิดธรรมเนียมของชาวฮินดูมากๆเลยนะคะ นางจึงหนีไปเป็นบำเพ็ญตบะต่อองค์พระวิษณุด้วยการแปลงเป็นม้าชื่ออัศวินีอยู่ในป่าหิมพานต์ทางด้านสุริยโลก วันหนึ่งพระสนิเกิดเรื่องวิวาทกับพระยม นางฉายาได้เข้ามาห้าม พระยมไม่พอใจมาก จึงเตะนางฉายาด้วยเท้าโหดสุดๆเลยนะคะ โอ้โห นางจึงสาปให้พระยมขาพิการไปเลยค่ะ สะใจไปเลยไหมล่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็มีแผลเน่าและมีหนอนเจาะแทะแผล พระยมจึงนำเรื่องไปฟ้องพระสุริยะ เทพสุริยะจึงรู้ว่านางฉายาไม่ใช่นางสรัญญา พระสุริยะได้เสกไก่แจ้มารักษาหนอนและรักษาแผลให้ และได้ไปไต่ถามความจริงจากนางฉายา และได้ไปตามหานางสรัญญากับพระวิษณุกรรม แล้วก็พระวิษณุกรรมกล่าวว่านางไปบำเพ็ญตบะโดยการแปลงเป็นม้าอยู่ในป่าหิมพานต์ แต่ก่อนที่พระสุริยะจะไปพระวิศวกรรมได้ขูดเอารัศมีหนึ่งในแปดส่วนของพระสุริยะออกมา สร้างเป็นศัตราวุธจำนวนมาก อาทิเช่น สร้างขวานปรสุให้พระศิวะ สร้างดาบนันทกะให้พระวิษณุ สร้างพระขันให้พระพรหม สร้างหอกให้พระขันธกุมาร สร้างคันธนูวิชัยให้พระอินทร์ สร้างคทาให้พระวิพิรุณ สร้างคันธนูคันธีวะให้พระอัคนี และสร้างกระบองมหาการให้ท้าวกุเวศ สร้างบ่วงพยาบาทพยาบาทนะคะ และกระบองยมประทันให้พระยม สร้างหอกให้พระพายเป็นต้น พระสุริยะได้ตามหานางจนเจอและได้แปลงกายเป็นม้า ชื่ออัศวราชและสมสู่กับนาง และให้กำเนิดบุตรที่มีเศียรเป็นม้าคือพระอัศวินและ พระเรวัณ และพระสุริยะก็พานางกลับมาที่สุริยะโลก พระสุริยะทรงเป็นบิดาแห่งพระไวสวัตมนู ปฐมกษัตริย์ต้นตระกูลแห่งราชวงศ์สุริยวงศ์ พระวิษณุทรงอวตารลงมาเป็นพระราม ก็ทรงถือกำเนิดในตระกูลนี้ด้วย เป็นไงคะ ประวัติคร่าวๆนะคะ ก็หยิบยกเรื่องราวขององค์พระสุริยะเทพมาให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใด หรืออ่านผิดเสียงผิดอักษรอักขระอะไรก็ขอประทานโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและได้รู้ประวัติคร่าวๆขององค์พระสุริยะเทพกันจากช่องจากช่อง Mutelu ตองเก้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ